สวัสดีจ้า วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัคร VIP ของแอป Smule ยังไงให้ได้ราคาถูก โดยวิธีนี้ทุกคนต้องสมัครผ่านใน Google Chrome นะคะ โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือไม่ก็โน้ตบุ๊กที่มีนะคะ เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Smule โดยกดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท smule ดอท คอม ได้เลยนะคะ กดเข้าไปในหน้าเว็บแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย ใครที่สมัครผ่าน Facebook ก็เข้าสู่ด้วยระบบด้วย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 ระบบ Facebook ได้เลยนะคะ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดเดินลงข้างล่าง กดตรงคำว่าปลดล็อกข้อเสนอ มันก็จะเป็นหน้าให้เรากดชำระเงินนะคะ ซึ่งราคาที่โชว์อยู่นี้มันจะเป็นราคาที่ยังไม่ได้ลดนะคะ เป็นราคาปกติของมันเลย จะว่าไปราคามันก็ถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เมื่อก่อนนี่คือราคา สองพัน เลยนะจ๊ะ แต่เราทำให้มันราคาถูกกว่านี้ได้อีก กดที่ เอฟ สิบสอง ไปเลยจ้า พอกดมาแล้วก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาอย่างนี้นะคะ ให้ไปที่มุมด้านบนตามลูกศรเลยนะคะ ที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ <laughs> จากนั้นก็จะให้เราไปตามลูกศรชี้นะคะ ให้เลือกระบบเป็น Android ค่ะ ซึ่งอ่าพอเรากดไปแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเป็น iPhone Samsung เออ ก็ให้เรากดที่ Samsung ไปเลยจ้ะ กดเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปกดตรงที่มันเป็นสีม่วงๆนะคะ สามขีด กดคลิกที่รับสถานะ วี ไอ พี พอเรากดแล้วบางคนมันจะมีขึ้น pop up ให้เรากดคำว่า Leave นะคะ แต่ว่าเราอัดหน้าจอมันไม่ มันไม่แคปให้เราล่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> หลังจากกดแล้วมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ ให้กดคำว่า Unlock Deal สีแดงๆนั่นเลยล่ะคะ กดปุ๊บราคามันก็จะเป็นส่วนลดเรียบร้อย ง่ายไหมล่ะคะทุกคน เหลือแค่ สี่สิบบาท จากราคา หนึ่งพัน เหลือเพียงแค่ สี่สิบบาทเท่านั้น สมัครวันนี้ใช้ได้ถึงปีหน้า อ่าไม่ใช่ <laughs> ก็จริง ใช้ได้ถึงปีหน้า รายปีเดือนละ เอ้ย รายปีปีละ สี่สิบบาท ตกเดือนละแค่ สาม บาทเท่านั้น โอ้ my god ถูกกว่านี้ก็ฟรีแล้วล่ะฮะ <laughs> จากนั้นให้ไปกดอ่าตามลูกศรเลยนะคะ เพื่อขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะ ก็คือเราจะกลับไปหน้าเว็บหลักนะคะ แล้วก็กดกากบาทออกได้เลย อ่ะวิธีนี้มันจะให้เป็นระบบตัดบัตรเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถโอนเงิน หรือทำอย่างอื่นได้ คือต้องตัดบัตร ให้กรอกหมายเลขบัตร แล้วก็ใส่ชื่อ วันเดือนปี กด subscribe ได้เลยนะคะ หลังจากชำระเงินเรียบร้อยมันก็จะขึ้น VIP ให้เฮาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือรำคาญเสียงก็ปิดเสียงได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย